สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับวันนี้ผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการปรับขนาดรูปภาพง่ายๆบน iPhone นะครับต้องบอกว่าใครใช้งาน iPhone อยู่แล้วต้องการปรับขนาดรูปภาพนะครับเวลาเราถ่ายมาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะยังได้รูปภาพนะครับไม่ตรงตามใจนะครับเราสามารถมาปรับขนาดได้นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะส่งไปในเรื่องของการใช้งานอย่างเช่นสมัครงานได้นะครับเอาไปทำรูปติดบัตรก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถปรับขนาดได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการปรับตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการปรับขนาดรูปภาพง่ายๆบน iPhone นะครับต้องบอกว่าเราสามารถปรับได้ สอง รูปแบบครับแบบแรกคือใช้ฟังก์ชันของ iOS ก็คือฟังก์ชันของรูปภาพนะครับในการปรับนะครับคือปรับเฟรมขนาดภาพได้นะครับเริ่มต้นก็คือกดไปที่แอปรูปภาพครับแอปรูปภาพเข้าไปเลยครับที่คลังในส่วนของรูปภาพนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการปรับนะครับหรือการแก้ไขนะครับก็กดไปที่รูปภาพนั้นครับ จากนั้นมาที่หัวข้อคำว่าแก้ไขด้านบนครับแก้ไขนะครับแก้ไขนะครับเห็นนะครับกดเข้าไปครับ พอเราต้องการแก้ไขปรับขนาดรูปภาพนะครับให้มาที่หัวข้อ crop ตัดครับ crop ตัดด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ crop ตัดด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับให้แตะเข้าไปครับ พอเราแตะเข้ามานะครับก็จะมีหัวข้อคำว่าอัตโนมัตินะครับและรองลงมาก็คือเป็นในส่วนของตัวเหมือนเฟรมนะครับเฟรมขนาดรูปภาพนะครับให้ไปแตะตรงหัวข้อนี้ครับ พอเราเข้ามานะครับจะพบในส่วนของหัวข้อด้านล่างครับก็คือต้นฉบับอิสระจัตุรัสพื้นหลัง สิบหกต่อเก้า ห้าต่อสี่ เจ็ดต่อห้านี่ฮะสี่ต่อสาม ห้าต่อสอง อันนี้คือรูปแบบที่เราสามารถปรับขนาดรูปภาพได้ครับก็คือเราสามารถเลือกได้อาจจะเป็น สิบหกต่อเก้า อันนี้เห็นไหมนะครับก็จะเป็นแนวนอนเห็นไหมครับซึ่งถ้าเราต้องการเป็นแนวตั้งอ่ะก็แตะไปที่แนวตั้งก็คือเป็น เก้าต่อสิบหกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ปรับขนาดไซส์ได้นะครับอันนี้เป็นรูปแบบพื้นฐานที่ทาง iOS เนี่ยตั้งค่าให้เรานะครับแอป Photo แอปรูปภาพของเราเนี่ยสามารถปรับได้นะครับก็เลือกตามความต้องการได้เลยนะครับถ้าชอบก็กดเสร็จสิ้นด้านบนครับเสร็จสิ้นด้านบนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็กดยกเลิกได้นะครับ นะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับในการปรับขนาดรูปภาพนะครับผ่านตัว iOS นะครับก็คือแอป Photo นะครับของเรานะครับสามารถปรับได้อันที่สองครับก็คือเราจะใช้งานผ่านแอปนะครับก็คือกดเข้าไปนะครับพี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนแอปชื่อว่าขนาดรูปภาพนะครับขนาดรูปภาพนะครับ ก็ให้โหลดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับหรือจะพิมพ์คำว่าขนาดรูปภาพก็ได้ในการค้นหานะครับเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับจากนั้นก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดเปิด นะครับ แล้วกดอนุญาตครับ พอเรากดอนุญาตนะครับก็จะมีหัวข้อก็คือเราสามารถเลือกรูปภาพจากในเครื่องนะครับกับถ่ายใหม่ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับอ่าพี่ก๊อฟจะเลือกรูปภาพจากในเครื่องก่อนนะครับก็กดอนุญาตเข้าถึงทั้งหมดนะครับปึ๊บนะครับจากนั้นก็เลือกรูปภาพที่ต้องการนะครับคราวนี้นะครับเราก็กด รูปภาพที่เราเลือกเสร็จแล้วกดเลือกครับ นะครับพอเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับรูปก็จะอยู่นี้แล้ว เราสามารถเลื่อนย่อขยายเห็นไหมปรับได้นะครับ อันนี้ในส่วนของการปรับขนาดรูปภาพนะครับ ก็คือสามารถปรับพิกเซลก็ได้นะครับเนี่ยฮะพิกเซลนะครับหรือขนาดเป็นความกว้างนะครับเป็นมิลลิเมตรก็ได้ความสูงความกว้างนะครับอันนี้ข้อดีของตรงนี้นะครับก็คือมันสามารถปรับเขาเรียกว่าระบุในส่วนของจำนวนได้นะครับอันนี้เพื่อความง่ายบางครั้งเนี่ยต้องการถ่ายรูปติดบัตรอ่านะครับใครต้องการถ่ายรูปติดบัตรตอนนี้ปัจจุบันถ่ายรูปติดบัตรเท่าไหร่พี่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นอ่า สองคูณสองไหมอ่ะสองคูณสองนิ้วอ่านะครับเนี่ย เลือกไปเลยสองคูณสองนิ้วเห็นไหมแล้วก็เลื่อนพอได้ปุ๊บแล้วก็กลับมาปรับขนาดรูปภาพว่าต้องการให้มันขนาดไหนเนี่ยครับแล้วก็จะได้ขนาดรูปภาพสองคูณสองนิ้ว พอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือให้กดตรงรูปสัญลักษณ์ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดด้านล่างเห็นไหมก็คือกดดาวน์โหลดก็คือเก็บไว้เลยนะครับปุ๊บ เนี่ยดาวน์โหลดเรียบร้อย จากนั้นก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับเมื่อเราเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับกลับไปดูที่รูปครับจากนั้นให้เรามาดูที่รูปครับรูปภาพนะครับรูปภาพนะครับนี่นะครับก็คือ ที่เราทำการเลือกเป็นสองคูณสองนิ้วนะครับเนี่ยนะฮะก็คือเราสามารถเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการปรับขนาดรูปภาพนะครับก็แนะนำไว้สองวิธีครับวิธีแรกก็คือสามารถใช้จากตัวฟังก์ชัน iOS ก็ได้กับอันที่สองก็คือใช้ผ่านแอปรูปภาพนะครับก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าตัวแอปรูปภาพเนี่ยก็คือเราสามารถนำไปใช้งานในส่วนของการเลือกพิกเซลก็ได้เลือกขนาดเป็นมิลลิเมตรก็ได้เลือกขนาดเป็นเซนติเมตรก็ได้เลือกขนาดเป็นนิ้วก็ได้นะครับกรณีที่ต้องการใช้งานในเรื่องการส่งไปให้คนทำงานที่ง่ายขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นหัวข้อนี้อีกหัวข้อหนึ่งนะครับในการใช้งานนะครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการปรับขนาดรูปภาพบน iPhone ได้ง่ายๆฟรีๆนะครับแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ